อย่าหาเงินจาก Facebook อย่างนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นอาจจะไม่พอกินนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ Facebook Reel เนี่ยค่าโฆษณามันน้อยลงมากๆนะครับ มันน้อยแบบน้อยมากๆ แม้แต่ใน stream อ่ะบางคนหมื่นวิวได้แค่ไม่กี่เหรียญเองได้น้อยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าหาเงินจากโฆษณาเพียงอย่างเดียวนะครับ เราควรที่จะขายสินค้าและบริการที่เรามีอยู่ด้วยนะครับ เช่นบ้านเราขายต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็ขายต้นไม้แล้วก็ขายต้นไม้ บ้านเราขายอาหารเราก็เอาอาหารมาขายอะไรแบบนี้นะครับ อย่ารอแต่ค่าโฆษณานะครับ เพราะว่าถ้าคุณรอแต่ค่าโฆษณาเนี่ยบางทีมันไม่พอกินนะครับ ก็อันนี้แนะนำเพื่อนๆนะ ก็บางคนเนี่ยเห็นกระหน่ำลงคลิปโอ้ต่อให้คุณได้คลิป ได้วิวอยู่ที่เฉลี่ยหลักหมื่นนะครับ ค่าโฆษณาคุณก็น้อยอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณลองขายของที่คุณขายอยู่ดีที่สุดนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจเรียนคอร์สสร้างรายได้จาก Facebook ก็ทักมาหาผมนะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ราคากันเอง